I'm a creep.
เอ้ย โอ้วะ อ้าว ลงท่อดิ
ตรงไหน
อะไรไหนครับ
ที่ไหนครับ
ไม่เห็นคนแต่ผมเจอไอ้ตรงห้องข้างบนน่ะที่มันต้องแบบเปิดประตูไอ้น้ำเข้าไปอ่ะ
อ๋อแต่ คนส่วนใหญ่เขาอยู่ด้านล่างนะมุมขวาล่างเขาอยู่ส่วนใหญ่เขาอยู่ด้านล่าง
ผมอยู่คาเฟ่นะ
เดินขึ้นไปแล้วก็เจอคนตายอยู่
พี่รุจอยู่ไหน
ห้องที่มีคอมอ่ะ
ไอห้อง
แต่เมื่อกี้ผมเห็นสีน้ำตาลก็เพิ่งเดินขึ้นไปไม่ใช่เหรอถ้าจะไม่ผิด
แต่แทบทุกคนเขาอยู่ห้อง emergency
ผมอยู่กับขาวกับเขียวเขียวเข้ม
แล้วคุณเป็นคนฆ่าเอง
อยู่กับผม
ชมพูด้วยชมพูด้วย
คุณเป็นคนฆ่าเอง report เองหรือเปล่า
ใช่ผมอยู่ข้างล่างเปิดประตูเล่นอยู่
ผมมาอยู่ห้องคาเฟ่
มันมีท่อผมน่าจะมุดท่อหนี
คนส่วนใหญ่เขาอยู่ด้านล่างกันหมดเลยนะผมก็อยู่ด้วย
ถ้าคุณมุดท่อเขาสงสัยกันหมดเดี๋ยวว่าคุณหายไปไหนอะ
แล้ว
คือมันอยู่ห้องไอ้ตรงไอ้น้ำ
พอเถอะเรามาแข่งโต้วาทีกัน
มีใครอยู่ด้วยไหมล่ะ
ไม่มีเลยตอนล่าสุดเหมือนเห็นสีอะไรสักอย่างทำ quest ตรงหน้าประตูแล้วเราก็เดินขึ้นไปแล้วก็เจอ
ผมเองผมนี่แหละผมเดินขึ้นไปทำ quest
มันเป็น
ดาวทีวีเหรอตอนฆ่า
ผมเป็น
ใครบอกตัวเองเป็น
ผม
ปั่นอีกแล้วอยากตายเหรอ
อยากตายขนาดนั้นเลยหรือ
เฮ้ยบางทีเขาอาจจะเป็นจริงก็ได้นะวันนี้อาจจะเป็นจริงก็ได้นะ
skip ก่อนไหมครับ
skip แล้วกัน skip แล้วกัน
ผมโหมดสีเหลือง
วันนี้เขาอาจจะเป็นจริงก็ได้แล้วเขาปั่นนะ
สีเหลืองอยู่คาเฟ่นะสีเหลืองอยู่คาเฟ่
คาเฟ่แมวอะ
น่ะเขาชอบโทษผมเขาเป็นไรวะเฮ้ย
เป็นอีกแล้วปะเนี่ย ว่าเป็นอีกแล้วแน่เลยวะ
เหมือนข้องอ่ะ แข่งบ้านแถวไหนวะเฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บ
อุ้ยมาซ้ำตัวเอง
พี่รู้ครับจบตอนนี้เปลี่ยนด่านไหมครับผมเบื่อแล้ว
ผมหัวครับเห็นด้วย มันมุดท่อไงนะ
เอาจะทำ quest ใครมาฆ่า
ท่อผิดจังหวะ มุดท่อผิดจังหวะโดนเลย
ผมอยู่กับสีม่วงอ่ะ
ผมมุดท่อนะ
ศพอยู่ตรงไหน
จะรีบฆ่าทำไมจะทำ quest
ศพอยู่ห้องแลบครับผมศพอยู่ตรงห้องแลบ
ห้องแลบ
ผมรู้แล้วใครเป็นผมรู้แล้วใครเป็น
ใครครับ
เอาโหวตเฉยโหวตใคร
เฮ้ยพานจริงนะเว้ยสีเขียวเข้ม
มีเหตุผลไหมมีเหตุผลไหม
เขาพานนะดูทรงไป
ผมมองท่อและเห็นหัวเขาโผล่ขึ้นมา
เอาตั๋วไหมเอาตั๋วออกเครื่องบิน
โหวตใครครับโหวตใครครับ
ได้ด้วยเหรอวะ
เข้มมีแววอ่ะ
มันเปิด
เขียวเข้มมีแววนะ
มันเปิดท่อมองได้ด้วยเหรอวะ สูตรไหนวะเนี่ย
จากคุ้มจะแล้ว
เห็นหัวก็มา
อะไรครับเนี่ย
ผมมองในท่อผมเห็นหัวสีส้มนะ
เฉย
ผมแค่ไฟฉายส่องลงไปไงไม่เห็น มองอยู่
สรุปยังไงครับ
เดี๋ยว report วะนี่
สีส้มเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมมีแต่คนเชื่อสีเขียวอ่ะ
ผมเชื่อคนง่ายครับผมเชื่อคนง่าย
แม่
ใครครับ
พี่ เขียวดีป่าวะไอ้เขียวไอ้ปั่นชิบหาย
เขียวโคตรปั่นอ่ะ ไม่มีมองท่อด้วย
เขียวน่าจะไม่ใช่อะพี่
ไม่ใช่เหรอ
มีการเอาไฟฉายส่องด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้เขียวอยู่กับพี่ดีกว่า ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ผมอ่ะ
เขียวยืนอยู่กับพี่ป่ะ
อ๋อเมื่อกี้ผมมุดท่อไปเจอพี่แล้วก็ลุก
กูงั้นกูโหวตเขียวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่จริงครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว
โหวตใครครับ
ไอคนดีก็ปั่นเป็นผี
เออ มันยืนกับพี่ไม่ใช่เหรอวะเขียวเข้มอ่ะ
ผมยืนกับพี่
ปั่นไส้แบบไม่ไหวละ
มึงขึ้นท่อมาปะเนี่ย
โหวตใครกัน
เห็น
การเดินตามพี่อยู่เลย
เห็นยืนอยู่แถวท่อ
โหวตใครนะครับ
สีส้มเป็น
พี่ไม่บอกเดี๋ยวแม่งโหวตตามพี่พี่ไม่บอก
สีส้มสีส้มสีส้ม
ส้มใช่ไหม
โอเควัดดวงใครอยากโหวตใครก็โหวตเลยตอนนี้
เราไม่ไหวว่าขำท้องแข็งหมดละไม่
ปั่นดีนะ
ปะ
ครับเอาตัวไหมครับ
พูดไม่หยุดต้องโดน
ซัมตุยก็ซีมาส่งกุยอาปุงสับสังกโปเคน ซัมตุยสิบสังเคเนตุง สิกสังโปเกง ฆ่ามันดิฆ่ามัน ไอ้เหี้ย
ที่ไหนครับ
ตรงไหนครับ
ไอ้ห้องทางซ้ายสุดที่มันขึ้นไอ้ตรงพ่นควันไปอ่ะ
ใช่ใช่เออนั่นแหละพี่มันผมจำได้ว่าม่วงเขาอยู่แถวๆนั้นอ่ะ
แล้วใครมันฆ่าแล้วมันมุดท่อแน่เลยมันตายข้างๆท่อ
ผมอยู่กับพี่ซันนี่
ใช่ใช่สีเหลืองอยู่กับเรา
ผมอยู่คนเดียว
ผมอยู่คนเดียว
ใครวะ
ไม่ใช่พี่รุจไม่ใช่ผมไม่ใช่สีเหลือง น้ำตาลขาวส้มอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
เมื่อกี้ผมเพิ่ง
ผมอยู่คาเฟ่ตรงที่ยิงอุกกาบาตครับ
เชื่อมสายไฟ
ผมเพิ่งลงมาจากซ่อม
ผมสำหรับผมนะผมว่าน้ำตาลขาวส้มเพราะว่าผมอยู่กับพี่ซันนี่สองคน
น้ำตาลขาวส้ม
ใช่สามคนเนี้ย
ผมยิงอุกกาบาตอยู่ห้อง
ใครขึ้นมาห้องไอ้พ่นควันบ้างวะจำสีไม่ทันเลยมั้ง
พี่ซันนี่เขาลงมาห้องควันเขามาเจอผมแล้วผมก็ไปไอ้นี่กันไอ้
ซ่อมออกซิเจน
เข้าไฟ
ฝั่งห้องบนแอดมินอะ
สีส้มอยู่ตรงไหนอะ
ของผมอยู่ห้อง cafeteria คือทำยิงอุกกาบาตอยู่ quest ตรงห้องดอกไม้อ่ะผมเสร็จหมดแล้ว เหลือ quest ยิงอุกกาบาตอยู่20
นี่อุกกาบาตอยู่ล่างขวาล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่งไม่มีหลักฐานเลยวะ
สีขาว
เปล่า
ฮะ พี่เดินมาเจอ มันน่าจะมุดท่อหนี
ถ้าเขียวเข้มเป็นก็เหลือฆาตกรคนเดียว
ใช่ใช่แต่เป็นกรเล่นยากแล้ว
ยากว่ะสามคน
skip ก่อนก็ได้มั้งงั้น รอบนึงน่าจะรู้แล้วแหละ
skip พาตายเผา
เดินด้วยกัน
สคริปต์อาหาเวลาค่ะ
งั้นตาหน้าต้องอยู่ชิดกันแล้ว
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ส้มตุยสุปสังกุย อยู่ด้วยกันไว้ ด้วยกันไว้ อยู่ด้วยกันไว้ เฮ้ย ทางไหนวะ อย่าหลงทาง กันไว้ ด้วยกันไว้ ด้วยกันไว้ อยู่ด้วยกันไว้ โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
บอกแล้วส่อง ใช้ไฟฉายส่องในท่อแล้วเห็นหัวสีส้มบอกแล้วสีส้มเป็น
โอ้โห
ผมคำนวณไว้แล้ว
ผมบอกแล้วเรื่องนะ
คือ
แป๊บนึงนะ
โอ้โห
ผมกับพี่รุจไปสองรอบแล้ว
ไม่แต่คำพูดพี่รุจเมื่อ
เมื่อกี้ไอ้โหพอพี่รุจเป็นผมโอ้โหใช่เลยอ่ะเมื่อกี้พี่รุจไปยืนอยู่กับพี่ซันนี่แล้วผมเห็นเขาเหมือนไม่ได้ทำเคยเขาเหมือนจะทำเนียนเขาเห็นขยับมือดูดิอ่ะ
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ
มันเหลือ5คนฆ่าอีก2คนก็ชนะผมคิดว่าพี่รุจจะฆ่า
พี่ ไม่ได้พี่ห้องใหม่เหรอ
ผมคิดว่าพี่รุจจะฆ่าเลยเห็นน้ำตาล AFK อยู่ก็เลยฆ่าน้ำตาลแล้ว
ไม่ใช่แมปพี่ผมเข้าห้องเลย
พอดีผมก็เลยฆ่าขาวเลย
มันจะมีพวกที่ AFK ที่ quest ก็ไม่ทำ
ฮะ
แป๊บนึงนะขอพูดอะไรหน่อยขอพูดอะไรหน่อย ผมบอกแล้วผมส่องไฟไปในท่อแล้วเจอหัวสีส้ม
โอเคครับโอเคครับโอเคครับขอโทษครับ
ขอเลิกครับ
รู้มันจะมีพวก AFK อ่ะเอาไง
เต้ยว่าไงนะ
ตอนแรกก็คิดว่าพี่รุจไม่ได้เป็นพอตายปุ๊บ
โอ้โหโคตรเชื่อใจอะครับผมผิดที่ไว้ใจ
ผมระแวงตั้งแต่เกี่ยวเข้มมันบอกส่องเจอหัวผมในท่อ
แล้วมัน
ก็ถูกนะ
มันปั่น
พูดถูก
รู้ได้ไงวะ
แต่ว่าถูกนะ
pro player
โคตรเทพ